พามาส่องตลาดปลาลานเล่ที่จตุจักรจอดรถมอเตอร์ไซค์เสร็จก็มาเจอร้านแรกไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงก็เปิดที่กั้นเหลี่ยมออกดูที่เห็นในภาพนี่ก็คือปลากัดแก้มเหลือง alien half moon สีเขียวนะครับอันนี้ต่อมาเป็นภูเรือ200อันนี้น่าจะเป็นปลาเด็กนะครับเส้นย้อนยังไม่เข้าเท่าไหร่ถัดมาก็จะเป็นเอเลี่ยนซามูไรนะครับมีสีเขียวแล้วก็สีน้ำเงินเกล็ดจะเป็นจุดๆนะครับเป็นลายด่างๆเหมือนละอองนะครับต่อมาก็เป็นเอเลี่ยนหางโคกตัวละ200และนี่พี่เขาเขียนไฮบริดนะครับก็คือปลากัดป่าเป็นปลาแฟนซีนะครับจะมีลายสีเหมือนนีโม่เลยอันนี้ถือว่าใหม่สำหรับผมเลยนะครับสายนี้ เดินออกมาจากร้านแป๊บเดียวก็มาเจอกับปลาบอลลูนนะครับช่วงนี้กระแสปลาบอลลูนกำลังแรง อันนี้เขาน่าจะเขียนว่าชีต้าหรือเปล่านะตัวละ 4,000 ครับ เดินมาอีกนิดนึงก็มาเจอกับร้านปลาถุงนะครับ เป็นปลากัดหม้อนะครับตรงนี้เห็นคนมุงกันเยอะก็เลยลองแทรกตัวเข้ามาดูลองหยิบขึ้นมาดูสักถุงซิว่ามันจะเป็นยังไงถือว่าใช้ได้เลยนะครับปลากัดหม้อร้านนี้แล้วมาดูที่มัดถุงใสๆอันนี้ เป็น half moon นะครับก็สำหรับใครที่อยากเลี้ยงเล่นก็น่าจะเป็นตัวละ10 บาทครับ ไม่ขี้เหร่ครับผมเหยียบมาอีกนิดก็ตัว15นะครับก็ยังอยู่กับที่ปลากัดหม้อมาดูปลาบอลลูนกันบ้างที่กำลังเป็นกระแส มองมุมสูงก็คล้ายๆปลาคาร์ฟเหมือนกันนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโค้ยหางนกยูงนะ ม้าลายฮะ ไปกันต่อครับอันนี้คือหางนกยูงนะครับตัวละ50ถัดมาก็ยังเป็นม้าลายตัวละ650นะตัวอ้วนๆอย่างนี้เลย สีก็จะแอบไปคล้ายคาริโกะอยู่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้านเล่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหินไม้น้ำหรืออุปกรณ์ต่างๆมีหมดนะ ก็ยังอยู่กับที่ปลาบอลลูนนะ เลมอนหางพัด super gold super blue นะ full red short body นะครับตัวละ600 200 800นะ มาดูร้านนี้กันบ้างจะเป็นปลาแม่น้ำนะครับปลาทับทิมปลาตะเพียนนะ15ตัว150นะ ใครที่มีสระใหญ่ๆนะน่าเอาไปเลี้ยงนะปลาแม่น้ำพวกนี้นะครับถูกดีก้มมองลงไปก็จะเป็นปลากัดรวมสีนะครับส่วนมากเขาจะเอาไปเป็นปลาเหยื่อนะครับพามาดูเต่ากันบ้างเต่ากระดองดำอันนี้สวยดีนะครับดูที่ขามีสีแดงๆติดอยู่ด้วยอันนู้นน่าจะเป็นชูกาต้าไซส์ยักษ์หรือเปล่านะครับอยู่ตรงนู้น2ตัวเขียนน้ำหนักกับเพศไว้นะ มาส่องปลาถุงแม่น้ำตรงนี้สักหน่อย อันนี้เอียนน้ำเงินนะที่เขียนไว้ตัวละ 1,000 ปลาตองลาย600นะครับเสือตอลายเล็ก2ตัว350ปลาหมูอินโดส่วนด้านบนที่จัดโชว์ก็คือพร้อมลงตู้ได้เลยครับไม่ต้องไปขุนแล้ว พามาดูกบกันบ้างนะอันนี้เหลืองแดงสีเขียวดำนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะกบอันนี้ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นกุ้งนะเขียนว่า mix mix นี่คือน่าจะรวมสีหรือเปล่านะครับเอาไว้จัดไม้น้ำนะกุ้งแคะนะครับ มาส่องปลากัดกันบ้างนะครับ ตรงนี้จะเป็นปลากัดหม้อน่าจะเป็นหม้อไทยนะครับ10 บาทเท่านั้นเอง ร้านนี้น่าจะถูกใจสำหรับสายจัดอ่างบัว เป็นปลาถุงมัดรวมไว้อย่างนี้เลยนะครับ50 100ได้เยอะๆอย่างนี้เลย เมียซามูไร80เลสซามูไร70พามาดูปลากัดยักษ์กันบ้างนะตัว150เนี่ยเป็น metallic นะครับ ข้างบนก็150นะ เป็นอีกหนึ่งสายที่ผมชอบเลยนะครับปลากัดยักษ์เนี่ย อันนี้ marble ขอบเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับ มีลายธงชาติ multicolor นะนี่ธงชาติเยอะๆอย่างนี้เลย เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่ต้องมีติดบ้านนะพามาดูร้านลุงกันบ้าง ร้านนี้ผมมาซื้อไม้น้ำลุงบ่อยนะครับ ใครที่เคยมาก็จะคุ้นหน้าคุ้นตากับร้านลุงนะ ส่วนไม้น้ำลุงจะเก็บไว้ข้างล่างนะครับ ใครไม่สังเกตนี่คือมองไม่เห็นเลย เป็นว่านใบพายนะ คือมันไม่ต้องโดนแดดมันก็อยู่ได้แถมขยายพันธุ์ได้ด้วยนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจบคลิปไปกับร้านลุงนะ
ถามลุงตั้งแต่ลงพ่อ 3 ปี
ใครที่ชอบดูเดินตลาดปลาแนวนี้รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ไม่ได้มาเลย